สวัสดีค่ะ Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ สมัยนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าหมู่บ้านจัดสรรส่วนใหญ่มักจะออกแบบบ้านในสไตล์โมเดิร์นแต่ในความโมเดิร์นค่ะก็จะมีความแตกต่างและก็จุดเด่นที่เป็นของตัวเอง วันนี้ Baania Review เรามีอีกหนึ่งโครงการบนทำเลคลองชลประทานเชียงใหม่ ที่อยากจะมาแนะนำกับโครงการชญยลวิว ที่พัฒนาโดยบริษัทถาวรเจริญทรัพย์จำกัด เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นที่มาพร้อมกับฟังก์ชันดาดฟ้าส่วนตัว หน้าตาของโครงการจะเป็นยังไง ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ โครงการชญยลวิว ตั้งอยู่บนถนนคลองชลประทานเชียงใหม่ จากสี่แยกตลาดต้นพยอม ตรงไปทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ประมาณ 3 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงเทศบาลสุเทพ เลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปอีกประมาณ 300 เมตร ก็เป็นที่ตั้งโครงการแล้วค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้ โครงการอยู่ห่างจากย่านนิมมานเหมินประมาณ 3 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่ประมาณ 10 นาที บริเวณใกล้โครงการยังมีร้านสะดวกซื้อ ตลาดสดแม่เหีย ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านอาหารชื่อดังหลายแห่ง ภายในโครงการชญยลวิว มีทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและก็ 2 ชั้น จำนวน 65 ยูนิต บนพื้นที่โครงการกว่า 15 ไร่ มีแบบบ้านทั้งหมด 2 แบบด้วยกันค่ะ ก็คือแบบชญยล1ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียว และบ้านชญยล2ซึ่งเป็นบ้านแบบ 2 ชั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านตัวอย่างทั้ง 2 แบบกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ บ้านหลังนี้คือแบบบ้านชญยล1ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบนที่ดิน 58.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 252 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คันค่ะ บ้านชญยล1เป็นแบบบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก แต่ยังมีพื้นที่ใช้สอยที่รองรับการใช้งานได้อย่างครบถ้วน สำหรับแบบบ้านชญยล2เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บนที่ดิน 68 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 280 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน บ้านชญยล2เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกอยู่กันหลายคนเป็นครอบครัวใหญ่ ดังนั้นพื้นที่ใช้สอยจึงมีมากขึ้น ทำให้การอยู่อาศัยไม่แออัด บ้านทุกแบบออกแบบให้ภายนอกอาคารในสไตล์โมเดิร์น เรียบง่ายแต่ทันสมัย ภายในบ้านทุกแบบแบ่งฟังก์ชันพื้นที่ใช้งานได้อย่างเป็นสัดส่วน ทั้งส่วนนั่งเล่น ห้องครัว ห้องนอน และห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ จุดเด่นของบ้านทั้งสองแบบนี้ก็คือมีชั้นดาดฟ้าส่วนตัวไว้สำหรับเป็นพื้นที่พักผ่อน ชมทัศนียภาพรอบๆบ้าน มองเห็นขุนเขาและสามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางโครงการยังมีพื้นที่สีเขียว ติดตั้ง CCTV และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ชญยลวิว อีกหนึ่งโครงการที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ใกล้ตัวเมือง สามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกด้วย ติดตาม Baania Review ได้ใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ